บัดนี้วันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบห้า ที่ข้าพเจ้านายธนภัทร พริษฐ์สิทธางกูร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปารินิพพุโต คุเนหิ ธรมานุธานิปารมิหิ จัตถิสติยาวะชีวัง อหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตยังธัมมังจารามิโสตินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมขทัง สัพเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจักคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชราธรวิสเมยขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา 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 สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสตถิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา พุทธังนะเมรัตนะภูตะสะสีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนะภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนะภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัตยวหัง สัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยันยุตตคุณโยคาวสัปปวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตเทวายธาติทันเทเอกังวินาตทิตเรสัมมะสัมภะเวนะ โลเกกถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัทธัง วินยูหิปันธิตชาเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกทันจุปารพานิยัง เกสันจิสุทุวิหิตังคุณกายตายะ นาเมหิเยวาชนะตายะสุวิสุตัมปิมนุส สมุปัสสตังมนาสิสุทธาปัสสะทธานังปุญญาธิกานามาสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสายทังสัมมากิเลสมารโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเรหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนังคามณียเมวตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ รัตตินทิวังคณะเนสุนมัสสมานาภูเชมาจาปิสะสะตังสุปัสสนจิตตาตถานุปาริจริยาสัทธารตาจะ ปุญเยนะตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมวินัยัมหิปมาณภูโตโรกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจะยายะอายัมปิโหตุวัตถุจเจปริจิโตสุปสาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหะมาราปกัตโทสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโรกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสิโรกัสสะวิสุทธิมาคังเนยยานิโกธัมมัทรัสสะธาริสตาวโหสันติกโรสุจินโน ธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหัมปะทารังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปาโปปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิหิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสิรติทิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะ รัตนัสสะ รัตนัตยัส สะสาธุกังนะโมโอมกติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปินะโมการะปะภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกานัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาสาธุ